โอเคครับ
โอเค
ยัดกระหม่อม
ยำกระหม่อมมันมีรอเรือกระดกลิ้นด้วยนะน้อง <laughs> ทำได้ที่ไหนอ่ะ
บินเลยพี่เอาไม่มีบินเฉยเลย
มีแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วน้องใส่ครับน้องน้อง
มันเสียลองหนแล้วนะ
ใส่ครับน้อง
ตึงเกิน
ใช่ไหมล่ะพี่ก็รู้ตัวเองอยู่
เออเออเออ ลินลินลิน ยัดกระหม่อม
เฮ้ยเฮ้ยได้น่ะสวย
อุ้ยอุ้ยนี่ถ้าน้องชายไม่มาเติมนี่พี่แห้งแล้วเนี่ยอุ้ยบอกเลยจังหวะนี้บินร้อยหลา
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด อะไรอ่ะ
<laughs> เปล่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับต่อไปครับต่อไป
เกมทำอะไรอ่ะเกม
รอสถานีต่อไปเฮ้ยเฮ้ย
พิกเตอร์ยัดกระหม่อม
อุ้ย ต้องอย่างนั้นน้องฟิกเกอร์ยำ
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
เฮ้ยน้องโคตรเอาเลยว่ะน้องพี่ชอบน้องว่ะ ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม ตัวเอง
นี่ โอ้
ยัดกระหม่อม
สวย
ย่ำกระบอก ย่ำกระหม่อม
แน่นะ
แล้วฆ่าเทนไง ตึงจะเจ็ด
สองตัวครับสองตัว
double kill ไปเลยน้องชายน้องย่ำเลยนะนั่นน้องเห็นป่ะเห็น
ได้สองตัว
ได้ใช่ไหม
ป่ะ น้องใส่น้องสองตัว
สวย
ปิด
ยัน
ครับ
จ็อบ
กระหม่อม
ย่ำกระหม่อมไปดิ
ทำไมสองเยอะ
นั่งซูมทำไมน้องชายนั่งซูมทำไมนั่งซูมทำไมจ๊ะ
จบจบ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
จบ
โอเ
จบ
ถือว่าอยู่ในซีน
ค